สวัสดีค่ะทุกคนแม่มิมนะคะ วันนี้พบกับแม่มิมอีกแล้วนะคะ แม่มิมมี item เด็ดๆจะมาแนะนำคุณแม่ลูกอ่อนกันค่ะ นั่นก็คือแอปพลิเคชัน happyfresh ค่ะทุกคน นี่ แอปพลิเคชัน happyfresh เนี่ยเขาเป็นแอปพลิเคชัน Supermarketonline นั่นเองค่ะ แม่ลูกอ่อนอย่างเราไม่ต้องออกไปช้อปปิ้งเอง เราสามารถเลือกสินค้าของกินของใช้ของสดของแห้งหรือของใช้ในบ้าน เราก็ทำการสั่งซื้อ แล้วก็รอให้ไรเดอร์มาส่งถึงหน้าบ้านค่ะที่เป็นแอปพลิเคชันมากกว่า Supermarket ตรงที่มี Personal Shopper ค่ะ ที่จะช่วยให้เราเลือกสินค้าได้เหมาะกับความต้องการของเราเวลาสินค้าหมดค่ะ แอปพลิเคชัน happyfresh เนี่ยแม่มิมใช้เป็นประจำเลยนะคะ เป็นตัวช่วยแม่ๆได้ดีค่ะ ที่สำคัญนะคะ happyfresh เนี่ยมีโปรโมชั่นเด็ดๆ จุกๆ ทุกเดือน คุ้มเกินคุ้มค่ะ บอกเลยว่าการที่เราใช้แอปแล้วก็ใช้คูปองเนี่ยราคานะคะลดกว่าการไปซื้อด้วยตัวเองที่อีกค่ะ เราอะยังเลือกเวลาได้นะคะว่าจะให้มาส่งเมื่อไหร่ plan ชีวิตได้ลงตัวสุดๆเลยค่ะแม่ๆและที่สำคัญเนี่ยแอปพลิเคชัน happyfresh มีโปรโมชั่นเด็ดๆ จุกๆ ลดจุกๆ ทุกเดือนเลยค่ะทุกแม่ๆ อย่างเรา happy มากเลยค่ะ ไม่โหลดไม่ได้แล้วใช่ไหมนะคะ นี่เลยค่ะ ตามลิงก์นี้เลยนะคะ โหลดกันได้เลย ไปโหลดมาใช้กันเลยค่ะ
หน้าตาแอปนะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แม่มิมใช้เป็นประจำเลย เมื่อกดสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอให้ไรเดอร์มาส่งที่บ้านค่ะ
ทุกคนคะตอนนี้ happyfresh ได้มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เลย ถึงมือคุณเลยนะคะ ถึงมือคุณเลยทั้งที่อยู่บ้านนี่เลย2ถุงใหญ่ เดี๋ยวเรามาเช็คของกันว่าครบไหมนะคะ แผนกเช็คของกำลังเช็คของอยู่ค่ะ ครบไหมคะ ของครบไหมคะเด็กๆ ของครบนะ โอเค ชอบมากเลยค่ะ ค่ะ บอกเลยว่า happyfresh เนี่ยไม่ใช่แค่แม่ลูกอ่อนอย่างเราที่ชื่นชอบนะคะ คนทั่วไปคนธรรมดาก็สามารถใช้ได้ค่ะ แต่เผอิญว่าแม่มิ้มเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของเขาใช้แล้วชอบ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อว่าแม่ๆอย่างเราเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเป็นของตัวเอง การที่เราใช้ happyfresh เนี่ยทำให้เรามีเวลามากขึ้นนั่นเองค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แม่มิมและน้องมิลินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้แม่มิมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ แม่ลูกอ่อนอย่างเราอ่ะ วันๆเรามีแอปพลิเคชันที่ช่วยเราเข้าบ้าน